ความเดิมตอนที่แล้ว เดี๋ยวก็โตมา
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เออเออลื่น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  ไปแล้ว
เรียบร้อย เอา
เอา
ไปเลยเฮ้ย เรียบร้อย
ตายไปซะ
ปักจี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 
เฮ้ย อย่า อย่า เฮ้ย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  อุ้ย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 
เอ้ยไปซะไปซะไปซะ
อุ้ยอย่า เฮ้ยจับ เฮ้เอา เฮ้ยเฮ้ยลิ้นหลุมดำ
เฮ้ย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 
เฮ้ยจับไว้จับไว้ อย่านะอย่านะ
เรียบร้อยเหมือนเดิม
อุ้ยอุ้ย อย่า อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปวะ
อี
เออ
มาเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
เราทำกันอย่างนี้
แย่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แกน่ะตายไปแล้ว แกตายไปตั้งแต่ฉันถือไม้เบสบอลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เออ
<laughs> แอมเลยน้อง แอมเลย
เฮ้ยพี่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 หาหาอะไรเกาะหาอะไรเกาะหาอะไรเกาะ
ไม่เกาะฮะ ไม่เกาะ ไม่เกาะไม่เกาะไม่
ไปแล้ว
เกาะก่อน เฮ้ยเกาะสิ เกาะ อุ้ย เกือบไปแล้ว
พี่อย่างรอยังรอเด้อยังรอเด้ออ้าว
อุ้ยเอา
เนี่ยผมเป็นคนเก่ง
เยอะแล้วทำไมมันกระเด็นออกไปอย่างนั้นวะ
นั่นสิ มา
เออ
เออ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหตีลังกาเลยโอ้
ทำอะไรอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
เก็บไว้
เฮ้ยอย่าเอ้ยน็อกไปซะ
เออ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
กอดกอดกอดกันเองกอดกันเอง
เอา
เฮ้ยกอดกันเอง
เก็บไว้พี่เก็บไว้
อย่า
มาต่อมามา
เออโอ้โหหลับเยอะ ไอ้เหี้ยมันกอริลลาแม่ง กระจอกเลยวะ แม่งต่อยกับคนอื่นแม่งไม่ค่อยแบบอันนี้เลย เฮ้ย มา
จระเข้อะที่หนึ่งอยู่แล้ว
ชาละวันเดี๋ยวจะสู้คิงคองไอ้น้อง พี่ขนาดโอ๊ยโอ๊ย พี่ขนาดก็อดซิลล่าพี่ก็ฆ่ามาแล้ว อุ้ย
ช่าหาไม่เจอ
เฮ้ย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 
อยู่ไหนอ่ะ เอ้ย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  อ่า
นี่ ต่อฮะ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 
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวสวัสดีครับรูปหล่อ
เออ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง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 
เกาะไอ้ถังใหญ่ๆไว้ก่อนเลย
เฮ้ยทำไมผมไม่จับโซ่อ่ะเฮ้ยทำไมไม่จับโซ่เออจับแล้ว
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้โหมันเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ อย่าสิอย่าเข้าไปเออ อย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าอ้าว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 
<chuckles>
อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วอยู่ไหวแล้ว
เอ้ยสวัสดีฮะรูปหล่อ
เออ
เอ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เฮ้ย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 อ่ามาอีกแล้ว
ช่วยช่วยกัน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 เอาเอาจับจับจับเออ <giggles>
อ้าวไปแล้ว
เอา เอา
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปคู่เลยเอาแล้วไปคู่เลยทีนี้
เอา
อ้าวเรียบร้อย
วายรอดวาย
แล้วไปคู่ด้วยนะ
นั่นน่ะ
อะไรวะ เล่นด้วยคนสิมาเลยครับผม เล่นสองคนเหงามาก
มาเลยฮะ อ่าใช่
ตีกันอยู่แค่สองคนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องมันดังอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโซ่โซ่โซ่
จับกล่องไว้ก่อน
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วโดนกล่องทับน็อกเลย
มามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวน็อกอีกแล้ว เฮ้ยอย่า
เฮ้ยไม่ตายอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากระเด็น <laughs> อุ้ยไป อุ๊ยอื้อหือเกือบเกือบไปแล้ว อุ๊ย
หงายท้องเอ้ยเอ้ย
มาไอ้น้อง <laughs>
เอ้ยไม่ทัน เอาไปซะ
อุ๊ยอ้าว
เอ้า
อะไรวะ
เอ้านึกนึกว่าไม่ตาย
จะเหลือเหรอมันก็มันลงไปข้างล่างอะ
<laughs>
อะไรวะ งั้นงั้นแหละงั้นงั้นแหละ งั้นงั้นแหละ
มาดิงั้นงั้นแหละมามาดิมาดิมาดิ
งั้นงั้น งั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละอึ๊ะอุ๊ยอ้าวอ้าว
เอื้อ เอื้อ
<laughs> อะไรวะ
โคตรเฟี้ยวเลยอ้าปาก
นั่นอะไรวะ
อ๋อดับสะพานเนี่ย
เฮ้ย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 แล้วมันจะตกร่องวะเนี่ย
ไม่ไม่น่านะ
อุ้ยอ้าวอ้าวเรียบร้อย เฮ้ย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 มันจะตกโอ้ติดบั๊กติดบั๊กหัวติด
เอ้า เอ้าเอ้า
เฮ้ยหัวติด เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้โห อย่าอย่า
เอาไงมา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 
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอื้อ
เพชรบัตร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  อุ้ยโอ้โหหลับกลางอากาศเลย เฮ้ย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 
เอาหัวมงเอาหัวมง
เฮ้ยมันมันล่วงลงไปเรื่อยๆนี่
ได้ได้ได้
อ่า
เอื้อ เอื้อเอื้อ
สวัสดีรูปหล่อเฮ้ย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 เอาสวัสดีรูปหล่อ
เอื้อ
<laughs> กูลากทำไมวะ อย่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 พังพังอย่าพังพัง พังอุ้ยโอ้โหรับเฮ้ยมันจะขาดมันจะขาดอย่า
เอื้อ
มันจะขาด อย่ามายุ่ง
เอ้ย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 พี่พี่พี่ผมตกอ้าว เรียบร้อย
อะไรวะ
ไอ้คือผมห้อยอยู่อะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดอ๋อมันเอียงมันเอียง อ๋อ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 อ้าวไปแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วอ้าว
อะไร ทำไมมันตกอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนะขอบี บือก่อนบือไว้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 ใจเย็น บือบือ
ฮะ
บือก่อน บือ <laughs> ยังไม่โดน เฮ้ย เฮ็ดอู้ หลับ หลับยาวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาผมอ้าว
เอา นะ
เฮ้ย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 
อ่า เฮ้ยอู้โดนหมัด <laughs> เฮ้ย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  อ่าขาดนะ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 
มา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 
โดนนะโดนนะโดนนะ เฮ้ยขาดขาด เฮ้ยเฮ้ย
ยังขาดเหรอ
เฮ้ย headbutt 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 อ้าว
อะไรวะเนี่ย
ทำทำไปทำไมอะ
นั่นน่ะสิ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง <laughs> พี่ชายไปเล่นเป็นเพื่อนหน่อยเร็วผมเหงาเนี่ย อื
โอ้ย
มสวัสดีครับสุดหล่อ
อะไรออกปากเลย
แค่นี้ก็ใส่แว่นอาบแดดเลยนะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าดิอ่าโอ้แชมป์อะบอกเลยแชมป์เล่นอย่างเงี้ยแชมป์แชมป์แน่นอน <laughs>
คือคือมันกลับไม่ทันแล้วจบเลย
แชมป์แน่นอนครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันขาด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหลับคู่เลยปะเนี่ยอย่า
เฮ้ย เฮ้ยก่อไว้ก่อไว้
อ้าวอ้าวสวัสดีครับสุดหล่อ
ปี ปีปีขึ้นข้างบนปีขึ้นข้างบนปีขึ้นข้างบน
สวัสดีครับสุดหล่อ มันปีนขึ้นแล้วไปทำไมอ่ะมันปีน <laughs> มันไม่มีที่ไปแล้ว สู้กันบนนี้เหรอ เพื่ออะไรอ่ะ
เออวันนี้อะไร กังฟูแพนด้าไงพี่ฉากที่แม่งสู้กันบนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> แล้วทำไมขาพี่มันเป็นอย่างนั้น
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับหลับอย่าอย่า อุ้ยอย่า เฮ้ย headbutt headbutt หัวโขกไว้
อุ้ยอุ้ย
หัวโขกไว้ หัวโขกไว้
เฮ้ย
ไม่ไหวเดียวหัวร้อน
บุรี
สนุกพี่สนุก ไม่ร้อนเลยแต่แต่เก็บแก้มเก็บปากหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เจ็บมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะขาดอ่ะ เฮ้ยตรงนี้จะขาด
น่าสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะ
เฮ้ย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 
เรียบร้อย
อ้าวชนะแชมป์ฮะ เย
ยังยังยัง
่ เอา
เย่แชมป์แล้วเย่
เอา โอ้โหอะไรวะไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าลงไปแล้ว
ยังยัง
อะไรวะโดนหลอกวะ
จระเข้เก่งจะตาย
อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> คิงคองไม่ปลื้ม เย็ด <chuckles>
<laughs> เราลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนแบบอื่นลองเล่นดูไหม
ต้องมีสัก ลองเปลี่ยนดู โอ้โห เก็บแก้มแล้วอ่ะ
คือแบบยิ้มไม่พักอ่ะ
เออ อ้าว เฮ้ย อ้าว
เอาเอาเอาชิบหายแล้ว
<laughs> ลงนะ ลงน้ำนะ เอาเอาไปแล้วเหรอ
อ่าเรียบร้อย
ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เพิ่งรู้นะเนี่ยจระเข้จมน้ำได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไป
<laughs> อุ้ย มานี่ มานี่
เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย
<laughs> มานี่ มานี่ อุ้ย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 
ว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
ไปแล้ว
อ่า เรียบร้อย โอ้โห easy มากเลย
อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ระเบิดเลย ระเบิดเยอะจังวะ อ่า ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโคตรดีแล้ว
มีของมาฝากอ่ะ
ไปด้วยกันเนอะ
เอ้าไอ้เหี้ยกระเด็น
บ๊ายบาย
หลับคาเลยอุ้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 ย
อืมอืมอืม
อุ้ยอ่าสวัสดีพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไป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 
ลงไป อ่า สวัสดีฮะ เฮดบัต เฮดบัต อี
เฮ้ยเฮ้ยจะไปเลยไม่เอา
<laughs>
จะระเบิด
โอ้ มันแค่ไอ้สะพานขาด เฮ้ย อย่า
อ่ะเรียบร้อย
ขึ้น อ่า ไม่เรียบฮะ ไม่เรียบฮะ อ่าเรียบร้อย
อ่ะโอเคเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย เอ้ย โอ้ รอบนี้แชมป์ง่ายมากเลยอ่ะ โอ้โห อะไรวะ
จระเข้จมน้ำ
<laughs> เฮ้ย ก็แชมป์อะครับ ฮัลโหล ก็แชมป์อะ เนาะ ก็แชมป์ อ๋อ อ๋อ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้โคตรหล่อ
โอ้โห
มาอืม
อุ้ย โอ้โห มาถึง <laughs> สไลด์ไปเลย
อ้าว
อุ้ย ว่ายน้ำ เหี้ย ขี่ของว่ายน้ำไม่เป็น เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นขึ้น
ไอ้จระเข้ด้วย
อ่า เฮดบัต
เออ
<laughs> อ่า ให้โอกาส ให้โอกาส เฮ้ย น้ำแข็งเสียงน้ำนั่นไงกูว่าละ
ไม่จะหนาวตาย
เสียงน้ำแข็งมันนะนี่
จะหนาวตาย
ตุ๊บ เออ
โอ้โหไม่ใช่จะจะมาตรงนี้
<laughs> แคมป์อะ
ขอร้องละขอร้องละ
แคมป์เลย แคมป์เลย เฮ้ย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 อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอ้าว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 เฮ้ยโอ้โหกระเด็น
ไปซะไปซะ
ไปไปกอริลลาแข็งกอริลลาอย่าแข็งกอริลลาอย่าแข็งขึ้นไปเออเฮ้ยเฮ้ยกอริลลาอย่าอุ้ยโอ้โหโอ้โหกระเด็นเรียบร้อยรอบนี้ไม่ไม่น่ารอด
เฮ้ยอย่างรอด
เฮ้ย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 หลบได้
อยากอย่างรอดได้ไงวะอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห โอ้ย
เรียบร้อย
อีกแล้วโอ้ยไปอีกอะไปอีกอะ
เรียบร้อย เฮ้ยไอ้ฝั่งไหนแตกฝั่งไหนแตกฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
เฮ้ยฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหนไม่รู้ มันมันน่าจะแยกกันมั้งแยกเป็นฝั่งเลยอะ headbutt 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 อุ้ยเอา
อ้าว
เอ๊ะโดนแค่นี้ก็โดนแค่นี้ก็ไม่โอ้อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตื่นตื่นอ้าวอ้าวเรียบร้อยแข็งเลย
อ่าเรียบร้อย
อะไรอ่ะ
โอ้ยปวดแก้ม
อยากกินลูกอมเปล่าเฮ้ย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 
ไม่เอา อ๋อไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ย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 เอ้ย
ว้า
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ยกอริลลาเกือบตายน้ำเกือบจมน้ำเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมานี่
เอา เอา ไม่เอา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 
อุ้ย เฮ้ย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 เอาเอาเอาหลุด
เอาเอา
เฮ้ยแชมป์อะแชมป์เลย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 เฮ้ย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 อย่าโอ้ยกระเด็น
อ่าไปซะไปซะ
ไม่แข็งตายอย่าแข็งอย่าแข็งเอ้ย
อ้าวไม่โดน
อะไรอะอะไรอะไอ้กินดึงมาดิมาใกล้มาใกล้เร็วมาใกล้เร็ว
ไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไม่อุ้ย
<laughs>
อุ้ย สวัสดีครับพ่อหนุ่ม
ไม่เอาไม่ไปเฮ้ย
นี่ เฮ้ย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  กินเลย กินเลยอุ้ย
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้กินหน่อยเออ
ไม่ให้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ด้วยไม่เอาอันนี้ด้วย
นั่น ไหนไหน ไหนไหนก็จะไปแล้ว ไปด้วยกัน
เออ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเรียบร้อย
อุ้ยแข่งทั้งคู่เลย อ่าใครจะไปก่อน อุ้ยนี่นี่
บอกว่าด่าเรียบร้อย
อ่าได้ดาวได้เงินขุดแล้ว
ถูกเลย บุรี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 
เอ้ยบุญลินเจอซุปเปอร์เซย่าไอ้น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเอา
อ้าว
โดนตัวเอง สวัสดี เฮ้ยหืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพับจีพับจี เดี๋ยวโดนกระทะพับจีโคลิคิงไงน้อง
อ่านที่มาแล้ว
อ๋อ เฮ้ย ขึ้นขึ้น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ตาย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 
ขึ้นเอาอี ขึ้นขึ้นขึ้นไม่อย่า อุ้ยมันจะแข็งอย่ามันจะแข็งเขาเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้าวนั่นไง อุ้ยเรียบร้อยเออ
อือ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
จะจะมาสู้กับจระเข้
เดี๋ยวเจอบุญลีพี่น้อง เฮ้ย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 
เต้นบีบอยว่ะเมื่อกี้
เฮ้ยลุกลุก ไม่ลุกโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ลุกเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเอาแล้วโยนทำไมอะ
<laughs> มันไม่จับให้อะ
เฮ้ยอ่าฮ่าฮ่าฮ่า วัดจ้า
อุ้ยอุ้ย โอ้ยแคมอ่ะ เออ ไม่เอาไม่เอา
ตูม
ไม่เอา
เฮ้ยแคมเลย แคมเลยน้อง แคมเลยแคมเลยแคมเลย แคมเลย
เออ
<laughs> ลงไปซะ <laughs> เอาตายเรียบร้อย
ยังยังยังเออ
เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะให้โอกาสให้โอกาสเอ้าอะไรวะ
เออ ไม่ทัน
<laughs> แค่นี้ก็ไม่ไหวเร็วเลย
น้ำเย็นไง จระจระเข้น่าจะอยู่ในน้ำเย็นไม่ได้มั้ง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ มานี่ พี่อุ้ยนั่นไงพี่ขนเยอะกว่าไอ้น้องพี่ทนความหนาว
แต่แต่ดูท่าผมคือแบบ
หยิบสิเออเฮ้ยเฮ้ย รู้จักพาราดอนเปล่า รู้จักเปล่าพาราดอนนะเออเออเออ
นะเออ
แคมดีเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่าอ่าอุ้ยอุ้ย
อ่าเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า อี แต่เจอบูมแมลงแต่เจอบูมแมลง จะไปไหนไม่ให้ไป มานี่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่
อุ้ยพร้อมกันเลย ฮึบ ฮึบฮึบเฮ้ย headbutt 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยไม่ติด
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย headbutt เฮ้ย อย่า เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยทำไมตีกันไม่โดนอ้าวมาอ้า
เออ
เอาแคมเลยเฮ้ยแคมเลย
ไม่เจอเจอ
เฮ้ยเอาขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นเอาโอ
เออ้ชนะเฉย
ย
ชนะว่ะ ชนะว่ะ
อะไรวะ
ชนะว่ะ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 
โอ้อะไรวะ จระเข้ขี้โกงอ่ะ มันว่ายน้ำได้ กอริลลาว่ายน้ำไม่ได้อ่ะ งั้นงั้นแหละงั้นแหละ ก็งั้นแหละอุ้ย
งันงันหรืองันงันหรือ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ต้องเข้ากอง
<chuckles>